กล่องที่ไม่มีชื่อ แต่มีความหมาย กล่องเล็กที่เปลี่ยนโลก ที่เปลี่ยนโลก สวัสดีครับ นี่คือ Warehouse Story Podcast Podcast ที่จะพาคุณไปฟังเรื่องเล่าเล็กๆ จากคลังสินค้า ที่เต็มไปด้วยความหมายใหญ่ๆ ของธุรกิจและชีวิต วันนี้ผมอยากเล่าเรื่องกล่องหนึ่ง กล่องที่ไม่มีชื่อ ไม่มีโลโก้ ไม่มีแม้แต่สติกเกอร์บ่งบอกว่าเป็นของใคร แต่กล่องนี้กลับเปลี่ยนโลกของใครบางคนไปตลอดกาล วันนั้นในคลังสินค้าของธุรกิจเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีออเดอร์พิเศษเข้ามา เป็นออเดอร์ธรรมดา ที่ทีมงานหยิบ แพ็ค ส่งเหมือนทุกวัน แต่สิ่งที่ขาดหายไปคือสติกเกอร์โลโก้ของร้าน กล่องถูกปิดเรียบร้อย เป็นเพียงกล่องสีน้ำตาลเปล่า ไม่มีชื่อ ไม่มีแบรนด์ ของชิ้นนั้นถูกส่งมาถึงมือลูกค้า และมันคือของขวัญที่เขาตั้งใจมอบให้เพื่อนสนิทที่รอมากว่า 2 ปี เพื่อนคนนั้นเปิดกล่องออกมา เห็นของข้างในและน้ำตาไหลทันที ไม่ใช่เพราะกล่องสวย ไม่ใช่เพราะมีโลโก้ดัง แต่เพราะสิ่งที่อยู่ในกล่องคือความหมายที่ใหญ่กว่านั้น นี่แหละครับ คือสิ่งที่คลังสินค้าสอนเรา ในโลกโลจิสติกส์ เราอาจพูดกันถึงระบบ ความเร็ว ความถูกต้อง แต่เบื้องหลังกล่องทุกใบ คือเรื่องราวของคนจริงๆ กล่องหนึ่งอาจคือการเริ่มต้นธุรกิจเล็กๆ กล่องหนึ่งอาจคือการสานฝันที่รอคอย กล่องหนึ่งอาจคือการส่งความรักและความคิดถึงไปไกลแสนไกล เราไม่มีทางรู้เลยว่า กล่องที่ผ่านมือเรากำลังเปลี่ยนโลกเล็กๆ ของใครอยู่หรือเปล่า เพราะแม้จะเป็นแค่กล่องที่ไม่มีชื่อ แต่มันก็มีความหมายมากกว่าที่คุณคิด นี่คือ Warehouse Story Podcast ถ้าคุณชอบเรื่องเล่าแบบนี้ ฝากกดติดตามและแชร์ให้เพื่อนฟังด้วยนะครับ แล้วเจอกันใน EP หน้ากับอีกหนึ่งเรื่องเล่าจากคลังสินค้า ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน